ไอ้เทพ เอ็งไปดักมันทางด้านนู้น
บอกกูมา มึงไปทำอะไรที่หน้าวัดราชประดิษฐาน
กับผมไปกินเหล้าที่ร้านอำแดงปัว ขอรับเป็นความสัตย์จริงขอรับ
ไอ้นี่ปากแข็ง กูจะเฉือนเนื้อมึงเป็นชิ้นๆจนกว่ามึงจะพูดความจริง หรือจนกว่าเนื้อมึงจะไม่มีให้กูเฉือน บอกมาเดี๋ยวนี้มึงไปทำอะไร
ก็กับผมไปกินเหล้าเป็นความสัตย์จริงขอรับ
ทรงเดช ตัดหูมันทิ้ง มึงไปทำอะไรที่นั่น บอกกูมา ตัดหูอีกข้างของมันทิ้ง
ท่านขุนให้ผมคอยสืบ ความอยู่ที่หน้าวัดขอรับ
ขุนไหนไว้ดำ
ท่าน ขุนหาเรื่องฤทธิ์ขอรับ
อ๋อ มารับใช้อุปราชจันทร์ แล้วท่านขุนให้มึงเฝ้าดูอะไรที่นั่นวะ
ท่านขุนคอยให้กับผมคอยดูว่าจะมีผู้ใดรอบหาพระเทียนบ้างขอรับ และให้กับผม แจ้งความให้ท่านทราบขอรับ
แล้วใครบ้าง ที่ท่านขุนให้มึงคอยดู
ก็มีพระคุณท่าน หลวงศรียศ หมื่นราชเนหาขอรับ